สวัสดีค่ะ FC วันนี้เจ้วานเจอออเดอร์พริกเยอะเลย ทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ เฉพาะพริกขี้หนูวันนี้มีสี่สายพันธุ์นะคะ เราจะต้องจับแยก เพราะมันใช้ได้หมดแล้ว เราจะต้อง นี่ อันนี้ กะเหรี่ยงยาว หอม อันนี้ทำกับข้าวอร่อยมาก ใส่ยำเพื่ออะไรอร่อยมาก อันนี้ส่วนมากเขาจะไปกินดิบ นี่กะเหรี่ยงสั้นโต มันมั่วกันไปหมดเนาะ อันนี้ขี้หนูสวน ขี้หนูสวนเม็ดเล็ก เห็นไหมคะ FC นี่ ขี้หนูสวนเม็ดเล็ก อันนี้กะเหรี่ยงอย่างยาวเรียว แต่ว่ามีสี่สายพันธุ์อะไรเลย มันมีเยอะมาก เฉพาะพริกเล็กนี่ก็มีไม่หกสายพันธุ์เลย แต่เราก็จะยุบยุบให้มันเป็นมา นี่ ดูอันนี้สิคะ นี่ ถ้าอย่างนี้เราต้องเก็บแล้วค่ะ นี่ สีส้ม สีนี่ อันนี้อร่อย อันนี้เราจะต้องเก็บแล้ว มาค่ะ มาเก็บกะเจ้วานกันค่ะ ทุกอย่างกำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่ร้านมันก็ปิดเยอะนะ ร้าน แต่ว่าเราไปส่งตามโรงงานค่ะ นี่ อันนี้ก็แดงหมดละ เราไปส่งตามโรงงาน วันละ 5 กิโลนี่จะต้องเอาไปส่ง เดี๋ยวมาเก็บพริกกันดีกว่า มันมี เดี๋ยวต้องไปเอาถุงมาอีก สามสี่สายพันธุ์เลย เจ๊จะทำไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ขี้หนูหยาบ อันนี้ขาวตุ้ม อันนี้พริกกะเหรี่ยงค่ะ อันนี้ขี้หนูเล็ก ขี้หนูเล็กแดงแล้วเราเอาไว้ไม่ได้ นี่ นี่ขี้หนูเล็ก หอมมาก พอเข้าใกล้เนี่ยรู้เลยว่าหอมเนี่ยมันพริกขี้หนูแบบนี้มันจะหอมค่ะ เราก็จะแบ่งไว้เป็นถุงๆ พอขี้เกียจเราจะไปแยก มันแยกไม่ได้หรอกค่ะ เหนื่อย นี่ ดูเม็ดเล็กๆ เล็กๆ เยอะแยะนี่ เห็นชัดไหมคะ นี่ ถ้าเรามีเก้าอี้มานั่งแบบนี้นะ เจ๊ก็จะนั่งดึงไป อากาศมันไม่ร้อน ถ้าอากาศร้อนก็ดึงได้ไม่นาน 2 วันก็ไม่เสร็จ เขาสั่งมา เราก็ลองดู เขาอยากได้ 10 โลค่ะ ก็เลยบอกเดี๋ยวลองดูเก็บได้กี่กิโล เราก็ค่อยคุยกัน จะบังคับว่าเม็ดแค่นี้มันจะเอา 10 โลได้ไง เม็ดแค่นี้ ถามพริกเยอะไม่เยอะค่ะ พริกมีเยอะมาก ตอนนี้เราจะเอาเวลามาเก็บพริกขี้หนูเล็กอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้เนาะ เพราะเราจะต้องทำอย่างอื่นด้วย เก็บผักอื่น เพราะเขาต้องการผักกันเยอะค่ะ เราไปส่งตามร้านค้า อันนี้หอมมาก ขี้หนูเล็กๆนี่จะหอมนี่ดูสิคะ แต่มีเยอะนะคะ ของพี่สาวก็มีอีก มีเยอะมากเลยของพี่สาว ใครสนใจทักมานะคะ ตอนนี้เรากำลังเก็บเกี่ยวกันเลยค่ะ เก็บพริกขี้หนู แล้วก็พริกเลส เขาเรียกพริกเลส เขาเรียกพริกอะไร พริกจินดา จินดาเนี่ย พริกจินดานี่ต้องเก็บทุกวันนะคะ ของพี่สาวก็ออกเยอะแล้วค่ะ พริกจินดาเนี่ย ทุกอย่างมีครบหมดเลยค่ะ กลัว FC จะเบื่อ เดี๋ยวพาไปดูสวนดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ ไปดูกัน ดูของในสวน นี่ต้นมัน มัน 5 นาที ใกล้ขุดได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องการหัวใหญ่อะไรมาก ก็จะขุดเดือน 10 นี่ดูสิคะ บวบหอม บวบหอมนี่ นู่น นี่ลูกใหญ่ ไม่เห็น เมื่อวานไม่เห็น ผ่านไปนี่แหละค่ะ นี่เจ๊จะอวดมะละกอ ดูสิคะ มะละกอ ต้นนิดเดียว FC ว่ามันจะทานน้ำหนักไหวไหมคะนี่ อันนี้พันธุ์จากประเทศไทยเลยนะคะ แขกนวลค่ะ อันนี้แขกนวลของประเทศไทยเลย สาโจ้ให้มา นี่ แล้วเราก็แอบเอากล้วยด่างเรามาฝากไว้กันเนี่ย ไว้กับไอ้นี่เลย มะละกอ นี่ ด่างจริงๆเลยนะคะ พอยิ่งแตกยิ่งด่าง นี่ลูกน้อย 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 มีสองหน่อแล้วค่ะ ลูกน้อย อันนี้มะละกอที่เราซื้อในนี้ ติดหรือเปล่าไม่รู้ เจ๊ชอบที่สุดก็คือมาพามาดู วันนั้นที่ไปซื้อต้นดอกมานะคะ ต้นดอกไม้ มาดูสิคะ ออกหมดแล้วค่ะ สวยออกหมดไปแล้วสองรุ่น เจ๊ถ่ายไว้ ตอนนี้มันยังไม่ประติดประต่อ เจ๊ก็เลยยังไม่ได้ลง ดูสิคะ นี่สีขาว นี่สีขาว อันนี้ก็สีแดงแต่หมดบานหมดไปแล้ว นี่กำลังเริ่มออกอีก ออกทุกต้นทุกช่อ ดูสีนี้สิคะ สวย สวยไหมคะ สีชมพูแก อันนี้จะเอาพันธุ์ไปประเทศไทยนะคะ เราซื้อมาเพื่อมาขยายหน่อ อันนี้แดงจัด นี่สวยไหมคะ แดงเข้มเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวลูกน้องกลับจะฝากไปให้น้องสาวด้วย ให้น้องสาวเอาไปปลูกดูสวยๆ เอาไปประดับข้างโรงเรียนดีไหมเนาะ มันต้นไม่สูงแค่อันนี้นี่ นี่สีเหลืองแล้วลาย เพิ่งเห็นชัดๆค่ะ เหลืองแล้วลายสวยมากค่ะ นี่ดูสิคะ นี่อันนี้แดงเข้ม คือมันต้นเตี้ยนะคะ แดงเข้มแดงแปรดเลยดูสิคะ สวยมากเลยนี่ แดงมากเลย เขาบอกว่าใบมันสีแดงมันจะแดงมาก นี่ มันใช่กล้วยใบด่างหรือเปล่า เห็นเขาว่าราคาดีต้นเก่ามันเขาว่ามีราคาด้วยนะต้นนี้จริงหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้จะส่งไปให้น้องสาวละ ส่งไปน้องสาว ที่พูดตรงๆเนี่ยอยากเอาไปแพร่พันธุ์ที่ประเทศไทยนะ สวยมากๆเลยนี่ ดูนี่น่ารักมาก คือต้นเตี้ยไม่ใหญ่ เอาไปปลูกกันสวยงามแบบนี้มันก็สมควรนะ สมควรที่จะปลูก แล้วสวนข้างๆเขาให้มาสวยมากนี่ ให้มาได้ 5 วันละมั้ง แล้วนี่เราเอาไปเอาหัวมานะปลูกนี่ขึ้นแหละแตกละ อันนี้ก็สวย นี่สวย นี่ขึ้นแล้วอันนี้ เดี๋ยวจะไปเอาในที่บ้านเจ้าของสวน เขาบอกให้เอามาเลย จะเอามาเท่าไหร่ก็เอามาได้ เอามาประดับไว้ในสวนสวยๆเงี้ย มีทุกสีเลยค่ะ นี่ร่วง สวย ดอกโต เคยเห็นที่ประเทศไทยนะ แต่สีไม่สวยแบบนี้ สีไม่สวยแบบนี้ ไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะ ไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ เห็นปลูกตามข้างทางแล้วต้นสูงมาก อันนี้เขาทำแบบต้นพันธุ์เตี้ยค่ะ นี่นี่ดูนี่ดู สวยไหมคะ นี่ แซมแต่ติดหนอนกินซะละ นี่นี่นี่สวยมากเลย ดูสิคะเอาต้นนิดเดียว 2 คืบ 2 คืบเอง พอ2 คืบก็ออกดอกอันนี้ถือว่าต้นดกนะ เดี๋ยวจะให้น้องสาวไปขยายแล้วเอาไปให้แถวโรงเรียนปลูกหน้าโรงเรียนมันคงจะสวยดีเนาะ ข้างๆโรงเรียนเอาไปประดับแบบนั้น คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจวัน กดติดตามเจวันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ